ที่แท้แอร์โฮสเตสผูกผ้าพันคอแบบนี้นี่เองไม่น่าแปลกใจเลยทำไมพวกเขาถึงดูดี แบบที่หนึ่งปมเรียบหรู แบบที่สองปมทรงเนคไท แบบที่สามปมเสริมบุคลิก แบบที่สี่ปมถักเปีย แบบที่ห้าปมทรงเพชร แบบที่หกปมหูกระต่าย แบบที่เจ็ดปมโบผีเสื้อ แบบที่แปดปมหัวใจ แบบที่เก้าปมดอกกุหลาบ แบบที่10ปมแอร์เมส แบบที่11ปมสร้อยคอ แบบที่12ปมกลีบดอกไม้